มันคืออะไรแล้วมันต่างกันยังไงเจ้าบ้านกับเจ้าของกรรมสิทธิ์บ้าน
นะ ครับ พูดสั้นๆคือเจ้าของ
เอาไปขายเอาไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน
ขายโอนอะไรต่างๆได้หมดเอาคำที่เราคุ้นชินก่อนแล้วกันก็คือเจ้าของกรรมสิทธิ์
และ อืม
นะเจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ยดูง่ายก็คือดูที่โฉนดใครที่ถูกบันทึกชื่อไว้อยู่หลังโฉนดคนนั้นก็เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ซึ่งแต่ละบ้านก็จะมีทะเบียนบ้านนะฮะทะเบียนบ้านเนี่ยก็จะมีคนที่เข้ามาอยู่ในบ้านเนอะว่าใครมาอยู่ในบ้านนี้บ้างมีชื่ออยู่ที่นี่บ้างแล้วก็จะมีคนคนหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านเจ้าบ้านอันนี้เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของบ้านก็ได้เพราะคุณเป็นเจ้าของเนี่ยมันดูที่โฉนดอยู่แล้วคุณเป็นเจ้าของบ้านนะแต่เจ้าบ้านนี่คืออย่างที่บอกเป็นเหมือนกับเป็นนายทะเบียนเป็นคนกำกับว่ามีใครเข้าออกก็ต้องทำเรื่องยื่นเรื่องแจ้งแยกกันชัดเจนนะครับเจ้าของบ้านก็คือเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับคนที่มีชื่อหลังโฉนดคนนี้เป็นเจ้าของมีสิทธิ์ที่จะขายมีสิทธิ์ที่จะโอนให้ใครก็ได้ในขณะที่เจ้าบ้านไม่ได้มีสิทธิ์อะไรขนาดนั้นเป็นแค่เหมือนนายทะเบียนที่คอยประสานการแจ้งเกิดแจ้งตายย้ายเข้าออกนะครับแล้วทีนี้เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่มันมีความสำคัญคือทุกครั้งที่เราเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์บ้านนะครับการที่เรามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านอย่างน้อย1ปีเนี่ยมันจะมีประโยชน์ตั้งแต่ในเรื่องของการผลักภาษีจากการขายนะครับ
ครับ อ่า เจ้า
ออกไปก่อนได้นะครับเรื่องของภาษีธุรกิจเฉพาะที่อาจจะไม่ต้องเสียแล้วก็มีเรื่องการบริหารภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์มากๆครับ
ครับ